เป็นเจ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วอะไรยังจะมาคุยกับผู้หญิงเวลาเป็นข้าหมอเตือนนี่มันใช้ไม่ได้นะฉันมาเตือนนะจะไม่ดีกว่าฉันมาเตือนถ้าต่อไปถ้าทําอย่างนี้อีกฉันจะลงโทษเราจะหาว่าฉันไม่บอกไม่ได้นะเพราะลุงวันเช้าลงพ่อปานแข่งข้าวแต่ก็ยิ้มลงพ่อปานยิ้มเป็นมีเรื่องมาว่ายัางไงร่มพันเย็นเมื่อคืนนี้ถูกนายะไรเคียนเล่นง,งานเะไเลย ท่าน,นก็บอกครับเขาเขาไปดูว่าอทําอย่างนั้นทีนั้นเราเป็นผู้ใยญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ไอเด็กมันจะเอาอย่างทําอย่างนั้นไม่สมควรผู้หญิงยิงเรือเข้าไปคุยอะไรในกุฏิวิถีานกนคืนไะม่ใช่ไม่ได้เอ่อสำหรับเรื่องนี้ก็สแสดงเห็นว่าลุงพ่อท่านทรงทิพย์ประูยผู้ยานเป็นปกติถึงแม้ว่าเรื่องเราจะเกิดในที่รับเรื่อระหว่างผีกับคนทั้งกรู้ มนเมื่อพูดถึงเรื่องนานตะเคียนต้นนี้ได้ฉันก็อยากจะเล่าต่อไปสักนิดหลังจากที่หลวงพ่อปานตายแล้วตามปกติของฉันนานตะเคียนทั้งสองต้นเนี่ยสองคนเนี่ยท่านมาเยี่ยมเป็นปกติทุกคืนคราวหนึ่งพู่จัหวัดสุพรรณบุรีไปหาฉันสี่คนเพราทีปกติหลังนั้นถ้าใครนอนไม่บูชาพระก็นอนไม่ได้แล้วก็เลยบอกว่า ก็อจะนอนนวบูชาพระบูชาเจ hora, ้าทุกคนนะแล้วสอนสบายในจำนวนนั้นมีไอ้เจ้าเด็กหนุ่มคนหนึ่งมันเป็นคนชอบเดินป่าพอจะนอนมันกลัวเป็นคนกลัวคนเดินป่าเนี่ยเขต้องเป็นคนชอบบูชาพระเพราะเชื่อผ so ีเชื่อเจ้าก็บูชาพระเมื่อบูชาพระเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นอนก็นอนหลับสบายเฮยตาแก่สามคนเป็นคนอวดดีไม่ยอมบูชาพระไม่านอนแทนก็พยายาม จะกเกียงเอาไว้ให้เพื่อกันความกลัวแล้วกันความกันหลงผิดพราปรากว่าประมาณเจ้าของทุ่มใหญ่แกบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งแต่งตัวสวยเินมาทางปลายเท้าเหนมีตาสามคนนอนเท่ามาเสมอกันพอดึงเท่าเสมอกันก็ไอคนมันสูงต่ำไม่เท่ากันไม่จะเสมอนได้ยังไง ในเมื่อหัวมันนอนเสมอการนะไอ้เท้ามันก็ต้องไปเสมอกันก็ดึงให้เสมอกันได้สําหรับเจ้าเด็กหนุ่มนั้นไม่ควรพอเท้าเสมอกันแล้วก็เดินไปทางหัวนอนเห็นหัวไม่เสมอกันพวกก็ดึงหัวเสมอกันพอตีสองเช้านตื่นออกมาเห็นสามคนนั่งไม่นอนนั่งคุยจริงจริงจริงก็ถามว่าเอาทําไมไม่นอนล่ะเจ้ก็เลยบอกว่าจะนอนยังไงแล้วก็รับ นม่มาจัดระเบียบกันอยู่อย่างนี้ถามทำไมมีผู้หญิงคนผ่มผ้าสีทองน่งผ้าสีทองเมื่อเคนดึงขาดึงหัวอยู่งี้จะนอนหลับยังไงพอแกพูดเท่านั้นฉันก็รู้ทันทีว่นานาดาเขียนไ้ไงเขาแล้วยังได้ถามคนสามคนเน้่ยบอกเมื่อนี่แกก่อนก็จะนอน,นแกไม่ได้บูชาพระใช่ไหมเขาถามว่าทาไมถึงรู้บอกทําไมาจะไม่รู้ไอ้ที่นี่แหละใครนอนไม่บูชาพระแล้วเป็นเสร็จทุกรายไม่มีนอนหลับ นี่เป็นอย่างนี้จะว่าเทวดาไม่สนใจกับความดีความชวัวของคนก็ไม่ได้นี่เขาเป็นเทวดาเขาอยู่ที่ต้นตะเกียนเขายัางสงเคราะห์อ,อนุเคราะห์แต่รู้สึกว่านาตะเกียนสองคนเจอเทวดาสององค์เนี่ยสงเคราะห์ฉันมากฉัน,นียไปไหนก็ตามทีแต่ไม่เจะติดตามไปให้ฉันเห็นอยู่เสมอแล้วก็ใช้คาว่าแม่ นี่ฉันคิดในใจว่าแกเคยจะเกิดเป็นแม่ฉันมาหลายๆชาติแล้วก็ใดอาจจะไม่ใช่ชาติเดียวชาติานี้ทางท่านในแกเป็นเทวดาแกก็ตามสงเคราะห์ฉันอยู่เสมอในสมัยก่อนโน้นฉันจะไปหางเงินหาทองที่ไหนก็ตามมาสร้างวัดสร้างวาเมื่อไปนอนอยู่ที่ไหนว่าจะเห็นแกอยู่เสมอนี่เป็นเรื่องราวหนึ่งสําหรับของเรื่องพ่อปานแล้วก็เรื่องที่เขาเล่ากันมีอีกเรื่องหนึ่งก็ว่าจะปาฐาปฏิหารของพ่อปาน เวลาที่ท่านทำงานทุกคราวคนมากคนนํามากจัดอย่างงาันวัดที่เราเห็นเหนกันอย่างนี้ยอย่างงานวัดชโยก็ดีหรือาง,งานวัดป่าโมกก็ดีชื่อว่าเป็นงานมากมีคนมากลไม่เกินกว่าคนที่นั่นฉันคิดว่าจะมากกว่าสิเพราะว่าการตั้งโรงครัวเลี้ยงต้องตั้งโรงครัวถึงสามโรงแล้วก็แม่ครัวเนี่ยไม่มีไม่มีเวลาหยุด คนไปคนมาเรียกว่ากินได้กันตลอดคืนตลอดวันวันหนึ่งเป็นแม่ครวัวเป็นสามชุดสําหรับผัดเปลี่ยนกันท,ท,ทั้งๆที่แม่ครัวสามโรงนะั่นนะต้องทําทั้งสามชุดโรงครัวหนึ่งก็ใช้คนเป็นสิบเขาไม่ช่วยกันเป็นตำบ,บ,บ,บลตำบลอันนี้คือการล้างถ้วยล้างชามของคนเนี่ยมันก็ทําลาบากถ้าจะเป็นล้างจานที่ะล,ละลูกละลูกเขาเป็นล้างที่ลูกกะลูกลําบากมันไม่ทันมีโรงพ่อปานทั้งกัลกนลงไป เราไปเจอเข้าไปบอกเห็นคนล้างจานที่ทานนาไปล้างที่เูบอกเฮ้ยล้างอย่างนี้มันจะทันกินนรือวะทำนี้แค่ไม่ได้รอกล้างอย่างนี้คนมากๆม,มันก็ไม่ทันใช้ที่ท้งครัวเขาก็ต้องการคนล้างกันเป็นสามคนเท่านั้นคนล้างชามได้่ตั้งสามคนก็แกก็นึกขาอจริงก็จัดก็คิดประมาณอยู่แล้วแกก็บอกว่าถ้าทำไงนะครับต่าอาจานเนี่มันเป็นจานกบบระเบื้งองกรับ ท่านไม่ได้ใช้จานทังกสีสมัยนั้นแล้วถ้วยท่านก็ไม่ได้ใช้ถ้วยทังกสีใช้ถ้วยกระเบื้องไม่ถ้วยอาจารย์นี่ครับหลวงพ่อมกระเบื้องผมจะทํายังไงนะครับทำไมล้างยิ่งก็แตกบอกไม่ตายหกไฟดักล่าเขย่าเขย่าเขย่ากรอกกรอกกรเขย่าเขย่าหมุนไปหมุนมาเขย่าเขย่าเพราะว่าแตกหมดที่เขารับหลวงพ่อแต่คนล้างไปอย่างนั้นแต่บอกอาลองทําดูก่อนนี่มันแตกหรือไม่แตกแกก็เอาบอกเอาทำให้มาล้างที่สุดเขย่าให้มาล้างที่สุดให้มันหมดเร็ว แคก็ยาวเกือบตายย้ายจา์มันแตกสรุปมันก็ไม่แตกอันนี้ก็จัดว่าเป็นปฏิหารอันหนึ่งที่ท่านหลายน่าจะคิดทำไมความไอาจา์กระเบื้องนี่เราต้องพยายามทํากันอย่างประคับประคองแต่ก็ว่าของท่านทําไมแตกใครกลับมาถามท่านท่านบอกก็มันเรื่องธรรมดาถามว่าเรื่องธรรมดามเป็นไงครับท่านบอกว่าน้ํามันช่วยมันก็ไม่แตก ตอนนี้เวลาเขาก็เหยาวนะเขาไม่ได้เขย่าในน้นํานี่นี่วันหนึ่งฉันก็ลองเอาจานไปทั้งสิบลูกลองเขย่าบ้างแตกหมดไม่เหลือเลยนี่แต่วท่านแสดงปาฏิหาริย์แต่ท่านไม่บอกให้รู้ท่านถือว่าเป็นกฎธรรมดาที่นี่มันก็เป็นเรื่องอยากเหมือนกันถ้าจะบอกกันกงกงก็บอกไม่ได้ก็ต้องบอกกรบเรียบเกียเร,ย,รยงๆไปทําให้รู้อย่างนั้นนี่ก็เป็นปาฏิหาริย์หนึ่งที่คนก็พากันเล่าเรือกันไป ว่าหลวงพ่อปานมีปฏิหารการล้างชามไม่ต้องใช้มือล้างใช้าการเขย่าล้างอันนี้พันเอกแสวงแจ้มมณีแกยังเคยพูดอยู่เสมอว่าแกเองก็แกไปพบแกก็ไปพบยังถือว่าเป็นปาฏิหารอันหนึ่งของพรอปานที่คนยังพากันเล่าเลืออยู่มากนี่ตอนนี้ฉันกเก็บเรื่อเก็บเรื่องเล็กๆน้อยๆมาเล่ากับเพราะเห็นว่าแทบมันจะหมดถ้าฉันจะเล่าเรื่องอใหญ่ๆแลวก็มันไม่ก่อเล่า ตอนนี้มีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องหน้าคิดคนทั้งหลายจะลองทอําดูก็ได้หลวงพ่อปานได้สร้างพระพุทธรูปของท่านแม่องค์พระพุทธรูปองค์นี้สร้างมีเชื่อเป็นข,ข้าวสุกเขาเรียกว่าเป็นพระพุทธรูปหลบับเพื่อ,อ้ข้าวอาหารนี่คําไหนถ้าอร่อยที่สุดถ้าไม่เกลือนออกท่านคายออกมาแล้วเก็บไว้แล้วก็ฉันไปฉันไปฉันไปคำไหนรู้สึกว่าอร่อยที่สุดท่านก็คายออกมากระทบลิ้นรู้สึกมาอร่อย ใคออกมาเก็บอาไว้เก็บเก็บไว้อย่างนี้สามเดือนเก็บไว้ก็มันเขาไปตากตากตากสามเดือนพอครบสามเดือนแล้วท่านก็ห้ยพระเขาเข้าเข้าตากมาปนรับพอปนเสร็จเรียบแล้วก็เรียนในช่างเข้ามาให้ปั้นเป็นพระพุทธรูปแต่ว่าข้าวที่จะกินนั้นต้องเสกตไว้ก่อนนะเสกด้วยคาถาลาบคาถาภาษีวลีเลยที่เรียกว่าคาถาว่าจิมเบลีก็ได้ รือว่าจะเป็นกระถาพระบาเจกพระพุทธเจา้าอะไรเป็นกระถาที่นำลาบมาเมื่อช่างปั้นพระพุทธรูปองค์นั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็ทำพิธีพิธีบวงสวงอัญเชิญเทวดาทั้งหมดมแล้วบาร,รมีพระพุทธเจา้าให้ช่วยก้มกลองตอนนี้ท่านบอกว่าถ้าเวลาฉันไม่อยู่มันหมายถึงตัวท่านนะท่านพูดกับระว่าฉันไม่อยู่เท่ากับข้าวกับปลามันไม่พอกินแล้วก็ วานที่ไอ้ของที่ฉันให้ไว้มันจะขายแคลนไปเพราะฉันไปสร้างวัดต่างๆมันกลับตัมงกาหนดเวลาไม่ได้พวกเธอจงเอาทูบห้าดอกแปรัตนาพระขอบารมีที่พระพุทธรูปองค์เนี้ยเธอจะได้ข้าวบริโภคอันนี้เป็นเคล็ดลับอันหนึ่งนะเป็นเล่าให้ฟังก็น่าคิดตอนนี้พอหลวงพ่อปล่อยไปความจริงให้กับข้าวมันก็พอมีกินนี่เราจะลองลองกันหลวงพ่อบอกมันจะจริงหรือไม่จริง ลองจุดทูปรัตนาบารมีพระขอขอกับข้าวเอราะกับข้าวที่มีอยู่มันก็ดีแล้วแต่ว่ากินไม่อร่อยอยากจะได้กับข้าวจากชาวตลาดที่อร่อยอร่อยสัตม้อนพอบูชาแล้วบูชาแต่ว่าบูชาเนี่ยจะใกล้เพลนนักไม่ไดนนะเขาทํทำไมทำ่ทนบูชาเวลาประมาณสองโมงเชา้าใกล้สี่โมงเช้ากว่ากว่าเห็นมีรถยนต์วิ่งมาลำ้ำ มเมากับข้าวกับปลามาเยอะแยะมาทามหลวงพ่ออยู่ไหมโบหลวงพ่อมาอยู่เลยโยมจะไปท่านไปเขาวงประจันแล้วก็จะเลยไปจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อไปตรวจงานก่อสร้างโยมคนนั้นแกก็บอกตายจริงฉันจะเอากับข้าวมาถวายหลวงพ่อถามว่าโยมมาถวายมากไหมกไไกลม้อที่โยมมันช่วยแกก็เลยบอกว่าเอาแล้วหลวงพ่อมาอยู่ก็ไม่เป็นไรพระอื่นก็เป็นบุญเหมือนกัน ฉันขอถวายแล้วแกก็เอาของเข้ามาถวายพระฉันก็ไม่หวัดไม่ไหวเยอะแยะควาจะ่ออา้กับข้าวที่มีอยู่แล้วกับข้าวที่มีอยู่แล้วมันก็พอตอนนี้พอเราอยากจะกินให้มันดีเนี่อาหารที่เราต้องการได้สมประสงค์ตอนนี้ก็ชัดกำเริบชั่กำเริบแล้วไอ้ลิ้นเป็นพิษเนี่ยเขาว่าลิ้นเป็นพิษไอ้ความพอของคนเนี่ยมันไม่มี เมื่อมีกินข้าวถีแล้วของกิน,กนจะกินได้พอจะกินได้แต่ไม่พอใจเธแล้วตอนนี้ไม่เอาอย่างนั้นไม่ใช่รออดเ,เอาแต่ทุกวันเลยเอาทุกวันว,วันนี้ขอกับข้าวอีตอนนั้นกับข้าวทางเหนือวัดเพราะว่าระความจริงบรรทางทิศใต้แต่วันเปรรทัดทางเหนือน้ำเขาเรียกเหนือวัดลุงคี่วันขออาหารใต้วัดก็ขออาหารชาวใต้วัดตํามอยู่ทางทิศใต้ของวัดเนี่ย เขาจุงนาอาหารมาเอาแกงอะไรพอเท่าที่มีรถพอจะหารได้ในปัจจุบันเอาพระนิสุกก็มีคนมาทํากันอยู่อย่างนั้นสี่วันหลวงพ่อโผล่เลยตัวทำไมเพราะไอ้พวกเราเล่นพิเลนนั่นตะเคียนก็าเ็บฟองพอท่านมาถึงก็ถามหลวงพ่อครับก็หลวงพ่อกำหนดว่าอีกหลายวันจะกลับหลวงพ่อทำมมาถึงมา เมื่อจะไม่มาได้แล้วไอ้พวกแกมันเล่นพีเรนพระพุทธรูปองค์นั่นนะ่ะฉันมีไว้เพื่อกันพวกแกอดนะไม่ใช่มีไว้ให้พวกแกใน,นโลภในอาหารถาทมทำไมกับหลวงพ่อแล้วทำไมแล้ทำไมไม่รู้เพราะไอ้แกนี่ไม่ต้องถามไอ้แกเนี่ยมันตัวดีทั้งล่ะไอ้ลิงดำฉันไม่อยู่แกขอกับข้าวตลาดใช่ไหมขอหลวงพ่อบอกครับเข้ามาแล้วเปล่าบอก ผมขอหมอเดียวครับเขามาแตงเยอะว่าเขาจะมาน้อยอยังไงหรอกก็มาเยอะสิแล้วก็บรนษัทโสแกะก็ขอทุกวันเลยรงนี้แกอยากกินอะไรก็ทุกวันคนเช่องไอง้กับข้ามันไม่อยู่แล้วถ้าอย่างนี้เขาต้องเอาไอ้ขอไปลาอดถามว่าหลวงพ่อรู้ยังไงครับตองทำไมเขาจะไม่รู้กันานตะเคียนครัไปฟ้องข่าเนี่สมาบอกแกเลยเอาแล้วจะอยากกินใหญ่แล้วไอ้ตัวอยากมันตัตนรกนะ แกอย่าพยายามอยากมันจะตามใจลินไอตัวอยากมันเป็นตัญหาจะเป็นอยากอาหารการบริโภคอะไรก็เป็นตัญหาทั้งนั้นเพื่อนชื่อว่าอาหารการบริโภคมันก็กินพอยังอัตภาพให้เป็นไปไอรสอร่อยหรือไม่อร่อยนี่มันไม่สําคัญถ้าลนคนเราถ้าลงไปติดในรสอร่อยเสียแล้วท้ายสุดชานสมาบัติมันก็จะเสื่อมนี่ปรัสนาญาณมันก็จะไม่แจ่มใสจะทําอะไรมันก็ไม่ได้ดีเพราะติดในรสอาหารเอาก็แล้วถูกเทศแล้ว นี่รู้สึกว่าท่านมีอะไรดีๆของท่านจริงๆเราจะทําอะไรเป็นเครื่องลี้ลับแม้แต่สักนิดหนึ่งก็ไม่ได้ลบไม่ได้ไอ้นี่นะมันเป็นนิทตาเป็นอุทาหรณ์อันหนึ่งสําหรับ่านผูกฟังเ <c oughs> ท่าที่ฟังมานี่แล้วก็จงอย่าคิดนะว่ามันจะเป็นสิ่งเกินวิสัยที่เราจะทาไม่ได้เราจะรู้ไม่ได้เราจะเห็นไม่ได้เรื่องผีเรื่องเทวาดาแต่ว่าขออย่างเดียวว่าทําให้ถูก และเมื่อทำถูกแล้วก็จงอย่าทะนงตนว่าเราเป็นนักปฏิบัติกรรมฐา,านเราเป็นนักสมถามิปัสนาอย่าถือตัวอย่าถือตนเราดีกว่าคนนั้นเราวิเศษกว่าคนนี้อย่าถืออย่างนั้น้าการถืออย่างนั้นยังมีอยู่มันยังเป็นกิเลสแต่ทัณหาไม่ใช่ความดีอย่าถือว่าเรามียศสูงมียศเทวมรรดาศักดิ์สูงกว่าเขา อย่าถือว่าเรามีความรู้ดีกว่าเขาอย่าถือว่าเรามีฐานะดีกว่าเขาถ้าเราคิดอย่างนั้นแล้วเราก็จงดูตามความเป็นจริงว่าเขาเป็นยังไงเราเป็นยังไงตื่นขึ้นเช้าเราหงข้าเราหิวข้าวไหมถ้าเราหิวก็คนที่เราว่าเราดีกว่าเขาเขาเลวกว่าเราเนี่ยเขาหิวไหมเขาก็หิวเราเขาปวดอุจจาระปัสสาวะเราโปวดไหมถ้าโปวดเหมือนเขาเขาเจ็บไข้ไม่สบายเราเจ็บไหม แล้วก็รู้จักเจ็บไข้มันสบายเมื่อเขามีอาการขึ้นไปหาความแก่เราเป็นที่นั้นไหมถ้าเราก็เป็นที่นั้นก็จงอย่าคิดเมื่อเป็นเช่นั้นจงอย่าคิดทะนงตนว่าเราเป็นคนดีเราเป็นคนพิเศษอัน,น,นความจริงเราเขามีสภาพเหมือนกันมีสภาพเกิดแล้วก็แก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตายเหมือนกันในสภาพั้งสี่ไม่มีใครจะหลีกเลี่ยงให้พ้นจากสภาวะตามความเป็นจริงนีไ้ได้ ฉะนั้นท่านหลายฟังเรื่องของพรหลวงพ่อปานมาท่านจะคิดว่าเรื่องหลายอย่างที่ท่านเองไม่สามารถจะทําได้หลวงพ่อปานดีกว่าท่านถ้า่านคิดอย่างนี้ท่านเองก็ไม่เที่ยงท่านเองก็ยอมรับว่าในด้านความรู้ความรู้พิเศษในสมาธิหรือวิปัสสนาญาณหลวงพ่อปานดีกว่าเราดีกว่าพวกเราแต่ว่าสภาพความเป็นจริงที่สม่ำเสมอกันอยู่อย่างหนึง่งคือหลวงพ่อปานเกิดเป็นเด็ก เธอที่แรกเป็นเด็กแล้วก็เป็นผู้ใหญ่เป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วก็เป็นคนแก่เวลานี้ท่านก็ตายไปแล้วนี่เราคนเราจะดีขนาดไหนก็ทนเหยทนต่อความตายไม่ได้สำหรับเทปมุดนี้รู้สึกว่าจะเป็นเทปมุดหลังมุดหลังที่สุดนี่เล่าเรื่องต่างๆในเรื่องในความเป็นมาของพ่อปานให้บรรดาลูกหลานฟัง เรื่องทั้งหลายทั้งหมดตามที่กล่าวมาแล้วก็เป็นเรื่องสําคัญบ้างเป็นเรื่องเก็ดบ้างแต่ว่ารู้สึกว่าก็เป็นเรื่องน่ารู้อย่างหนึ่งที่บรรดาลูกหลานทั้งหลายยังไม่เคยฟังและไม่เคยรู้มาก่อนในเรื่องบางอย่างอาจจะไปซ้ำกับเรื่องใดๆก็บ้างตอนนี้ก็ขอถือขอให้ถือว่าเป็นการรับฟังเพิ่มเติมไปก็แล้วกันก่อนที่จะสิ้นเทปมวลสำคัญ เทพมนี้ก็จะกล่าวประวัติความเป็นมาของคระาพระประเจกผู้แต่เจ้าที่หลวงพ่อปานได้ศึกษามาอย่างหนึ่งและก็จะได้เล่าเรื่องราวของหลวงพ่อปานเกี่ยวกับการอาพาธและมรณะภาพของท่านยังกระทั่งเรื่องราวอย่างการหลังมรณะภาพไป้ทราบพอสมควรว่าเรื่องราวของพระผู้เป็นอาจาริยะมนุษย์ หมายความว่าทั้งนี้ไม่ได้หมายถึงความวาพระพุทธองพ์ผ่านเป็นพระพุทธเจ้าในสมัยปัจจุบันที่ใช้คําว่าอาชาริยะมนุษย์คือมนุษย์ทูอัศจรรย์ก็หมายความว่ามีสิ่งต่างๆที่ไม่เหมือนกับบุคคลธรรมดาลหลายอย่างหลายประการที่ควรจะศึกษาเอาไว้ว่าในพระพุทธศาสนาที่มีความดีก็ยังมีอยู่ แล้วก็กเป็นสมัยใกล้ๆกับชีวิตของเราซึ่งคนทุกคนที่มีอายุในสมัยนี้ทั้ง40ปีย่อมเกิดทันท่านนี้เป็นไว้แต่ว่าจะไม่ได้พบตัวท่านเท่านั้นถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้พบแต่คุณงามความดีของพ่อปายก็กยังปรากฏประจําโลกอยู่ <c oughs> ในความดีอันนี้ไม่ใช่มาจากไหนมาจากความดีขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสตรดาสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง ที่ท่านดีกว่าพวกเราเราคือดีเกินกว่าที่พวกเราจะทพงปฏิบัติได้จะพึงมีผลอย่างนั้นได้ก็เพราะว่าท่านปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนขอ,ององค์สมเด็จพระสงสวัสดิโสภาคือพระพุทธเจ้าอย่างเคร่งครัดตามแบบตามระเบียบปฏิบัติที่องค์สมเด็จพระภูมิมีพระพายเจ้าทรงสั่งสอนไม่โดยเฉพาะท่านไม่ดัดแปลงไม่แก้ไขคําสอนของพระพุทธเจ้าแม้แต่น้อยหนึ่ง าการดัดแปลงแก้ไขคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี้แม้แต่น้อยหนึ่งองค์สมเด็จชจินสีกล่าวว่าคนบ,บุคคลผู้นั้นเป็นติทยะคําว่าติทยะนี้เป็นภาษาบาลีแปลว,ว่าแปลเป็นภาษาไทย,ยก็เลยกวมาเดียรถีไออย่างนี้ก็จะมีการทับศับ์คำว่าเดรัจฉถีในที่นี้หมายถึงว่าเป็นบุคคลผู้นอกคําสอนของพระพุทธเจ้า คือเป็นคนนอกเขตคําสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นคนที่ไม่ยอมรับนับถือคําสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองคนประเภทนั้นถึงแม้ว่าจะมีเพศเป็นก็ว่ายก็ตามเป็นหญิงก็ตามเป็นชายก็ตามเป็นเจ้าก็ตามเป็นเลงก็ตามท่านก็เรียกว่าติดทิยะทางนั้นไม่ใช่ว่าคนที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาเนี่จะประกาศตนเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าทุกคนก็หาไม่ ความจริงบางท่านบวชเข้ามาแล้วแต่กลับกลายเป็นเดรัจฉีเราคือคัดค้างคำสอนของพระพุทธเจ้าเสีชื่นเชิงก็มีบางท่านก็เอาเพศติ่พระพุทธเจ้ามอบให้คือมีการห่มผ้ากาสาวาปัดสกโกนหัวโกนหัวโกนหนวดเพื่อเพศเป็นบรรพชิตแต่ว่ากิจที่พึงปฏิบัติไม่ได้นำเอาธรรมคำสั่งสอนของพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้ามาปฏิบัติ บวชเข้ามาแล้วก็มุ่งหน้าท่องแต่วสวดมนต์บ้างมาติกาบางสกุลบ้างเพื่อหากินเลี้ยงชีพอย่างนี้เขาเรียกว่าบวชแบบอุปสมาราชีกาบวชพื่ักษาพระาศพศาสนาเลี้ยงชีวิตไม่ได้ปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอย่างนี้ก็เรียกว่าเรีนยะชี เด้วยบวญเข้ามาแล้วก็ศึกษาพระประยะิยัติธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าพเพื่อผลประโยชน์ในการหาสินเป็นนักนักปกาจกถาบ้างเป็นนักเทศบ้างแต่ก็ไม่ได้ปฏิบัติสินให้บริสุทธิ์ไม่เจริญสมาธิให้ตั้งมันไม่ทำมีปัสนายาให้แจ่ไสอย่างนี้ก็เรียกว่าเดียดขี หรือว่าถ้าจะบวชเข้ามาแล้วก็หวังลาบหวังยศหวังความร่ำรวยหวังยศถาบรรดาศักดิ์มาในมุ่งหน้าปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าในเหตุสามรายการคือศีลสิกขาทำศีลให้ตั้งมั่นจิตสิกขาทำสมาธิให้สงสแล้วก็ทำมิปัญญายาให้เิลให้สงสัยทำจิตใจให้ตั้งมั่นอย่างนี้ก็เรียกว่าเดรัจฉี ี่กล่าวอย่างนี้ก็มีเหตุการณ์กล่าวคือมีคําสั่งสอนของพระพุทธเจา้าที่พระองค์ทรงแสดงโอวาทปาิโมกวางหลักของพระพุทธศาสนาไว้ในระหว่างกลางเดือนสามหลังที่ทรองสมเด็จพระภูมิมีพระพ่ายเจ้าทรงบรรลุอภิเศษสัมมาสัมโพธิญาณมาแล้วอยู่พระพุทธเจา้าเนี่ทรงบรรลุพระอภิเศษสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระอรหันองค์แรกในโลกก็ในกลางเดือนหก ต่อมาถึงกลางเดือนสามบรรดาพระอหรหันต์ทั้งหลายที่เป็นสาวกที่องค์สมเด็จพระพุทธมีประการแย่ๆสงแสดงพระธรรมเทศนาโปรดไปในทิศสาุทิศต่างๆประกาศาศาสนาแล้วก็มารวมพร้อมกันในวันกลางเดือนสามที่เรียกว่าม,มาทบูชา,าการมาครั้งนั้นไม่ได้มีการนัดหมายกันแต่ประการใดองค์สมเด็จพระจอมใจจึงวางหลักเกณฑ์ในการประกาศาศาสนาไว้ เป็นใจความสําคัญมีอยู่สามระยการคือหนึ่งสัพปปาปัสสะอรณนังสองกุศลสูปสมปทาสามสจิตตปริโยตปันนังเอตังพุทธานาสาสนังมันแปลเป็นใจความว่าให้สั่งสอนคนทั้งหลายให้ละจากทรความชั่วทั้งหมดปาปัสสะสัพปปาปัสสะแล้ว่าบาปทั้งหมดไอ้คำว่าบาปในที่นี้เป็นภาษาบาลี ถ้าแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็ขึ่นชื่อว่าความชั่วทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรมให้สั่งสอนให้บุคคลทั้งหลายเหล่านั้นละความชั่วทุกอย่างขึ่นชี่ว่าความชั่วทั้งหมดอย่าปฏิบัติอย่าทำมันเป็นความไม่ดีสองกุศลสูประสิทธิให้แนะนําคาสั่งสอนของบุคคลทั้งหมดให้ปฏิบัติแต่ในความดีละความชั่วแล้วก็ไปะพฤ่ิความดี สามสจิตาสติโยธปันนังภาริยธรรมระจิตใจของตนให้หมด,ดจจากกิเลสข้าพัจ้ต่อไปเอตาพุทธานัสสาสนังในข้อนี้ทึงกล่าวว่าบรรดาพระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมมีการสั่งสอนอย่างนี้นี่่านอ้างว่าพระพุทธเจ้าทุกพระอ,องค์ที่แล้วแล้วมาให้มีการสั่งสอนอย่างนี้นี่เป็นหัวใจของพศาสนาเป็นกฎของนักพุทธศาสนาทั้งหมด ที่ต้องพึ่งปฏิบัติตามถ้าใครก็ดีที่จะเป็นครหไหว้ก็ตามเป็นผู้หญิงก็ตามเป็นผู้ชายก็ตามเป็นพระก็ตามเป็นเลงก็ตามเป็นที่สุนีก็ตามเป็นสามเณรีก็ตามถ้มาถือเพศตานั้นแต่กาศตนว่าเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าถ้ายังไม่ละความชั่วไม่ประพฤติความดีไม่ชำระจิตใจของตอนให้หมดจดจากกิเลสบุคคลประเภทนี้ท่างกล่าวว่าเป็นติทิยะ คือเป็นฤาษีเป็นคนนอกพระพุทธศาสนานี่พระพุทธเจ้าสมาอย่างนี้ในตามที่ฉันพูดมาเมื่อกี้นี้ฉันพูดตามหลักเกณฑ์นี้ใครจะว่าหาว่าฉันแกล้งว่าบุคคลผู้หนึ่งผู้ใดนั้นไม่ด้งกรนีสําหรับหลวงพ่อปานซึ่งเป็นอาจารย์ของฉันที่ฉันพูดว่าท่านดีฉันไม่ได้หมายความว่าท่านเปราะท่านเป็นอาจารย์จึงว่าท่านดี ตอนจริงความดีของท่านที่ฉันเห็นก็เพราะว่า่ันถือหลักเกณฑ์คำสอนของพระพุทธ้าณสามสการนี่อย่างเร่งครับแม้แต่พระองค์ใดที่จะเข้าไปบวชในสนากของท่านท่านก็ต้องถามก่อนว่าจะบวชเพื่ออะไรบวชปวดเพื่อเท่นานังสือสวดมนต์หรือถ้าตอบอย่างนั้นท่านบอกว่าบวชได้เพราะอยู่ในวัดนี้ไม่ได้บวชเพื่อเรียนพระปริยัติธรรมหรือ ถ้าว่าตอบว่าต้องการเพียงอย่างนั้นอย่างเดียวท่านบอกว่าบวชได้มาเรียนที่นี่ได้เต่าอยู่วัดนี้ไม่ได้ต้องตอบว่าบวชเพื่อฝันปฏิบัติในใช้ศีลบริสุทธิ์สมาธิตั้งมันน่นเจริญวิปัสสนาญาณทาจิตใจให้องสายจากกิเลสอันนี้ถึงแม้ว่าจะมีผลเพียงเล็กน้อยก็ตามทีท่านก็ยินดีให้บวชท่าถือว่าบวชแล้วพยายามปฏิบัติเพื่อความเป็นพระ ไม่เคยบวชมาเพื่ออาศัยศาสนาจนินโดยเฉพาะคนที่บวชมาเพื่ออาศัยศาสนาจินเป็นการบวชเพื่อทวงความดีของพระพุทธเจ้าเป็นการทําลายพรคคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นการเบียดเบียนชาวบ้านที่ต้องหาจินด้วยความลําบากยากแน้นแลนหลงว่าบุคคลประเภทนั้นเป็นพระผู้บริสุทธิ์บริบูรณ์ ให้ข้าวให้น้ำบริโภคเสียเงินเสียทองมาสร้างสถานอาคารให้อยู่อาศัย <c oughs> ความเป็นอยู่ทั้งหลายขอานักบวชจงขึ้นแกจกชาวบ้านหมายความว่ากินของชาวบ้านใช้ของชาวบ้านอยู่สถานที่ของชาวบ้านบ่ารักษาโรคภัยไข้เจ็บเป็นสมบัิของชาวบ้านถ้าตัวไม่ดีพอก็ไม่น่าจะทำอย่างนั้นในทิ้งเรื่องกล่าวอย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่าฉันเป็นคนดี ฉันเองก็ยังไม่ถึงขั้นดีเหมือนกันเพราะว่าที่ทนอยู่ก็ไม่เชยทนเพื่ออะไรทนเพื่อแสวงหาความดีําที่ทําไปทุกอย่างมีการก่อสร้างก็ดีมีการสงเคราะห์บรรดาประชาชนตามหลักวิชาในพระพุทธศาสนาก็ดีอะไรที่ทาอย่างนี้ก็ทุกที่ว่าทาใช้หนียความดีของชาวบ้าน เพราะว่าผลใดที่จะบ่ายเขาให้มาเขาต้องให้ข่าวเขาต้องให้น้ําฉันกินข้าวกินน้ําของชาวบ้านฉันก็ต้างาการสง,งเคราะห์ตอบแทนชาวบ้านตามสงวนตามกําลังสติปัญญาของฉัน <c oughs> อันนี้เป็นหลักเกณฑ์อันหนึง่งในการปฏิบัติในพระศา,าสนาแต่ก็อย่าเพิ่งนึกว่าฉันเป็นคนดีฉันยังดีไม่พอในพระพุทธศาสนา แต่พอ,อจะทำความดีไว้บ้างตามหลักเกณฑ์ที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนอัน,น่ีเจะาจะพูดนอกเรื่องนอกราวไปแล้วถ้าว่ากันใหม่หันเข้ามาพูดเรื่องใหม่ว่าจะพูดเรื่องกับถามพระประเจ้าพระพุทธเจา้าคาถาพระประเจกาพรตพุทธเจา้านี่ปรากฏตามประวัติว่าม,มาปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง หลวงพ่อปานไม่ออกท่องเที่ยวจากวัดไปปักใต้คือไปถึงนครศรีธรรมราชแล้วกลับย้อนขึ้นมาตามทวิตตวันออกเข้าไปถึงอินโดจีนของฝรั่งเศสด้วยความ